ความสำเร็จของการทำงานร่วมกับเครือข่ายและภาคียุทธศาสตร์ ที่สามารถบรรลุผลลัพธ์ตามประเด็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดนั้น จากต้นแบบตำบลเขมราฐที่มีการขยายผลจากพื้นที่ต้นแบบเพียง 1 ชุมชน ขยายผลได้เพิ่มอีก 4 ชุมชน เกิดครัวเรือนต้นแบบจาก 12 ครัวเรือน ขยายผลเป็น 56 ครัวเรือน และสิ่งที่เกิดขึ้นจะนำไปขยายผลในระดับอำเภอเขมราฐ เชื่อมโยงในส่วนของเทศบาลตำบลเขมราฐ ที่มีหน้าที่หลักในการจัดการขยะ สู่ความเป็นต้นแบบนำเสนอต่อที่ประชุมระดับอำเภอ กำหนดเป็นนโยบายระดับอำเภอ และขยายผลไปสู่ตำบลใกล้เคียง ทั้งนี้ได้มีการใช้กลไกการทำงานแยกออกเป็น 2 ส่วน คือ กลไกเดิมที่มีอยู่ ได้แก่ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาล อสม. และกลไกที่มีการจัดตั้งขึ้น ได้แก่ ทีมจิตอาสาเด็กเยาวชนในชุมชน จากเดิมเริ่มต้นเพียง 14 คน จนได้คณะทำงาน 64 คนใน 4 ชุมชน เชื่อมโยงกับท้องถิ่นคือ เทศบาลตำบลเขมราฐ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่มีความจริงใจ มีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหา ทำให้เกิดการผลักดันเข้าสู่มติของท้องถิ่น และมีการนำเสนอในที่ประชุมระดับอำเภอ ให้เกิดวาระของอำเภอในการจัดการขยะ ขยายผลไปทุกตำบลในพื้นที่ตำบลเขมราฐ เป็นต้นแบบชุมชนอื่นๆ ส่วนการขยายผลและการเชื่อมร้อยภาคีเครือข่ายยุทธศาสตร์มาทำงานร่วมกันนั้น ด้วยต้นทุนเดิมของหน่วยจัดการร่วมกับระดับจังหวัด มีการเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆ มาขับเคลื่อนประเด็นปัญหาของคนในจังหวัด ทำให้การเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายยุทธศาสตร์ สามารถผลักดันมาสู่เวทีสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัด เป็นการคืนข้อมูลการจัดการขยะระดับชุมชนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และส่งต่อข้อมูลผ่านไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้แก่ศูนย์อนามัยที่ 10 Ubonratchatani สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Ubonratchatani สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 12 Ubonratchatani และอีกส่วนได้อาศัยพลังของสื่อ สมาคมสื่อมวลชนจังหวัด Ubonratchatani ได้แก่อาจารย์นภา พันเพ็ง นายชลทิศ จันทร์สิงห์ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัด Ubonratchatani เข้ามาช่วยในการเชื่อมร้อยคณะทำงานจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมมือกัน อันได้แก่เจ้าหน้าที่จากศูนย์อนามัยที่ 10 คือนางไฉไล ช่างดำ และจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Ubonratchatani คือนายสุรทิน หมื่นอิน เข้ามาร่วมเป็นคณะทำงาน นอกจากนี้ยังมีคณะทำงานจากมูลนิธิพิทักษ์ธรรมชาติเพื่อชีวิต คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย Ubonratchatani เครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัด Ubonratchatani และไปเชื่อมการทำงานในพื้นที่อำเภอเมือง Ubonratchatani อำเภอม่วง 30 และอำเภอเขื่องใน โดยผ่านเลขานุการ พชอ. คือสาธารณสุขอำเภอม่วง 30 และสาธารณสุขอำเภอเขื่องใน อีกส่วนคืออำเภอเมือง Ubonratchatani ผ่านเครือข่ายเกษตรอินทรีย์อำเภอเมือง Ubonratchatani เป็นผู้ขับเคลื่อนพื้นที่รูปธรรมความสำเร็จ รวมทั้ง 9 ตำบล ผ่านเทศบาลตำบลเขื่องใน อบต.พังเคน เทศบาลตำบลเขมราฐ รพ.สต. หัวดอน องค์กรชุมชนหนองบ่อ กลุ่มชุมชนหนองนกทา เทศบาลเมืองวารินชำราบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกอก รพ.สต. ธาตุน้อย ทำให้เกิดการเชื่อมร้อยการทำงานระดับตำบล เกิดวาระของตำบล เกิดมาตรการและธรรมนูญระดับตำบล ได้แก่ตำบลธาตุน้อย ตำบลพังเคน และตำบลบ้านกอก จัดทำธรรมนูญเกี่ยวกับการจัดการขยะโดยเฉพาะ นี่คือการเชื่อมร้อยภาคีเครือข่ายยุทธศาสตร์ เพื่อตอบเป้าหมายของการจัดการขยะระดับพื้นที่ร้อยละ 40